สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักยิ่งนะคะ พบกับพี่เอสบีไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันนะคะ ก็ ทำขนมเหมือนเดิมเนี่ยขนมอร่อยเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขนมเค้กขนมไข่ขนมเค้กไต้หวันอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าครัวซอง ขนมปัง ขนมปังปอนนิ่มอะไรเงี้ย พี่เอสบีก็ทำมา เยอะแยะ ที่ทำขนมเค้กอร่อยมากนะคะที่ว่าทำอร่อยเรารู้เลยเพราะเรากินขนมเค้กมาเยอะแยะ ตัวเราเองที่ทำอร่อยจะมีอยู่แค่ ขนมเค้กขนมปังนุ่มนิ่มนะคะ ขนมปังนุ่มนิ่ม แล้วก็ขนมเค้กกล้วยหอม ซึ่งจะไม่เหมือนใครเลยสูตร PSB นะคะเค้กกล้วยหอม แล้วก็ขนมปังนุ่มนิ่ม แล้วก็ขนมตือโคเนี่ยนะคะตือโค แล้วก็พวกขนมเค้ก ผลไม้อ่ะจะถนัดไปทางขนมเค้กผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ที่ทำอ่ะอร่อยเค้กเนยสด มีเค้กเนยสดเค้กกล้วยหอมนะคะ ขนมปังนุ่มนิ่มที่ของพี่เอสบีอร่อยนะที่ความอร่อยที่มันแตกต่างอ่ะ ไม่เหมือนใคร เนื้อขนมปังจะละเอียดมากนะคะ นิ่มอร่อยนุ่มหอมเนยหอมอะไรพวกเนี้ยนะคะแล้วกินเข้าไปเนี่ยละลายปากนี่คือขนมที่พี่เอสบีทำคือทำต้องให้ได้มีความแตกต่าง ถ้าไม่ได้แตกต่างจากเขาก็จะไม่ทำนะ <laughs> ทำเหมือนเขาหรือว่าทำตามเขาทำตามๆกันนะจะไม่ทำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเค้กกล้วยหอมก็แตกต่างเลย กินของใครก็ไม่เหมือนจนคนเขาบอกว่า เค้กกล้วยหอมมันก็คือเค้กกล้วยหอมมันก็กินเหมือนกันแหละไม่เหมือน เราก็บอกงี้เรามากินของพี่เอสบีสรุปเขามากินพี่เอสบีเขาก็บอกเลยว่าไม่เหมือนจริง <laughs> ไม่เหมือนเค้กทั่วไปจริงมันหอมมันนุ่มนะคะมันหอมมันนุ่มมัน ละเอียดละลายในปากเงี้ยนะคะละลายในปากเลยมันทำได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเขาว่าไม่เหมือนจริงเค้กกล้วยหอมที่กินทั่วไปก็คือเหมือนเค้กกล้วยหอมอาจจะบางเจ้าหวานน้อยบางเจ้าหวานมากบางเจ้าเนื้อหยาบๆอะไรอย่างงี้นะคะ ที่เขากินกันแต่มันก็คือเค้กกล้วยหอมแต่ของพี่เอสบีไม่เหมือนนะคะไม่เหมือนจริงๆเราต้องกินแบบว่าเราต้องทำมาไม่เหมือนที่เรากินทั่วๆไป มันจะต้องไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เอาอะเน้นความแตกต่างประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูการ ทอด ขนมตือคาโคกันนะคะตามพี่บีมาเลยจ้ะ ผสมแป้ง สูตรสำเร็จรูปตือคาโคแล้วนะคะ เป็นแป้งแบรนด์ SB นะคะ นี่ขนมโบราณขนมโบราณ ใส่อย่างนี้แล้วก็หยอด ใส่พิมพ์อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ดูนะคะหนึ่งกระบวยจบ ครึ่งพิมพ์ ก็นำไปทอดนะคะ จ้ะ <laughs> นี่ทอดป้อง เห็นไหมลอยนะคะ ป้องลอย เหลืองกรอบอย่างนี้นะจ๊ะ เหลืองกรอบอย่างนี้นะเห็นไหม ก็จะมาถึงน้ำจิ้มนะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มของพีบีนะคะ น้ำจิ้มขนมอร่อยตือคาโคนะคะนี่ จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะนี่ จะมีความแบบว่า อร่อยหอมเนี่ยในตักมาอย่างนี้ยังหอมเลยนะนี่ นะคะน้ำจิ้ม ตือโค ทีนี้เราก็ทอดใหม่ๆนะคะกรอบๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสวยๆแบบนี้ นะคะเนื้อเป็นแบบนี้ก็จะไม่อมน้ำมันนะคะเนี่ยกรอบเห็นไหมเห็นไหม นะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะเนี่ยกรอบนอกนุ่มในเลย เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะนี่เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมเป็นอย่างนี้เลยเนื้อขนมนะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็กรอบมากเลยเดี๋ยวเราจะมาจิ้มน้ำจิ้มกัน นะ มาจิ้มน้ำจิ้มกันเลย น้ำจิ้มที่พี่เอบีตักเมื่อกี้นะเนี่ย อร่อย เราก็มากินขนมเตือโคนะคะเนี่ยน้ำจิ้ม กรอบนอกนุ่มใน ไม่อมน้ำมัน ไม่มีอมน้ำมันแบบเยิ้มติดปากเห็นไหมเนื้อจะแบบเนื้อ ก็คือแป้งตัวนี้เลยนะคะเนี่ยแป้ง ตัวนี้เลย ทอดออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่า ไม่แข็ง ความกรอบมันกรอบแบบนุ่มอ่ะ กรอบแล้วก็นุ่มละมุนปาก อ่ะ ไม่มีความแบบ เคยเห็นกรอบแล้วแข็งไหมแข็งกับกรอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคนกินแข็งโป๊กอย่างเงี้ยนะคะปลาหัวหมาแตก ขนมมันต้องทำให้ได้กรอบนอกนุ่มใน แล้วมีความ เป็นเผือก อร่อย อร่อยอ่ะ โอ้ กรอบนานแล้วก็กรอบนุ่ม เห็นไหมคะ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีแบบเผ็ดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ มีความ หวานอร่อยหวานอมเปรี้ยวกลมกล่อมอร่อย หวานไม่มาก หวานอร่อยอ่ะ เป็นขนมไง เป็นขนมไง ขนมที่แปลก ขนมที่แบบว่า มี น้ำจิ้มที่มีความเป็นรสเผ็ด กินแล้วเพลินเห็นไหม ลืมไปเลยว่าออนไลน์ <laughs> กินแล้วมันเพลิน อร่อยมาก ใครอยากไปทำก็ทำนะคะเนี่ย สูตรนี้เลย 130 บาท นะคะ ชุดหนึ่ง ทำกินง่ายทำขายคล่องนะคะ แป้งสูตรสำเร็จรูปทำขนมอร่อยตือคาโค แบรนด์ SB อร่อยจริงไม่จกตานะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับผู้สนใจแป้งสร้างอาชีพนะคะ แป้งทำขนมอร่อยสร้างอาชีพ พบกับพี่เอสบีในคลิปหน้าเลยนะจ๊ะ